โหหิวโหหิวโหหิวหาขบวนพระป่ามาจากแดนไกล พระป่า สามัคคี
ได้บุญมากล้นกุศลสุดยิ่งใหญ่ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี สมทบทุนสร้างวิหารหลวงพ่อเขาใหญ่ และสร้างกองอำนวยการณสำนักสงฆ์ท่าอีปะตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี ในวันที่ 12 และ 13 มีนาคม 2565 ทอดผ้าป่าได้ตลอดวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา และขอเชิญสัมผัสบรรยากาศสุดชิลกับแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดราชบุรี แก่งท่าอีปะ
เมืองราชบุรีสวยงามใสน้ำความยามอาทิตย์ฉายส่อง
ร่วมสักการะขอพรหลวงพ่อเขาใหญ่ ขอโชคลาภเจ้าแม่วังตะเคียน Amazing กับกิจกรรมล่องแก่งผจญภัย เที่ยวชมธรรมชาติ เซลฟี่กับมุมถ่ายภาพสุดเก๋ไก๋ เลือกซื้อสินค้าจากร้านค้าชุมชนมากมาย แก่งท่าอีปะตั้งอยู่บริเวณสำนักสงฆ์ท่าอีปะห่างจากอำเภอสวนผึ้ง 20 กิโลเมตร และห่างจากอำเภอจอมบึง 20 กิโลเมตร เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาอ๋อและอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ
ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง